ก่อนที่จะเปิด หรือก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย
อ่า
ในเรื่องของ สองประเทศนี้
ค่ะ
เราควรที่จะประสานให้เรียบร้อย มันถึงจะว่าจะได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่า เราคิดว่าจะทำอะไรแล้วเราก็สั่งแล้วเราก็ทำ มันก็หน้าแหก
อ้าวแล้วทุกวันนี้เขาไม่ได้ประสานกันเหรอฝ่ายทหารฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศฝ่ายเขาเขาทำงานประสานกันไหมคะ
ถ้าเผื่อประสานกันมันก็ไม่ออกมาแบบนี้
อืม
นี่ไงใช่ไหม
อืมค่ะ
<laughs> มันเคยเกิดที่จ้องจอมครั้งหนึ่งแล้วนะ
อ่า
ใช่ไหมอันนี้ก็โดดมาอีกอะทางด้าน
คือ คือปัญหาก็คือเวลาใช่ไหมกัมพูชาต้องการให้เปิดด่านเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาแต่ไทยเปิด
ฮะ
แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกามันไม่มีการประสานกันเหรอคะระหว่างไทยและกัมพูชาหรือระหว่างหน่วยงานต่างๆของไทยกันเองอะค่ะ
ใช่
เออ
เออผมผมผมจะเรียนอย่างนี้นะ
ค่ะ
เอ่อวันนี้เนี่ย ทางฝั่งโน้นเนี่ยพยายามจะ ขี่คอ ผมใช้คำว่าอย่างนี้นะ
ขี่คอ
ขี่คอเรา
อืม
นะครับ เขาฮุนเซนเขาเคยพูดชัดเจนครับว่าขอให้เราเปิดด่านแล้วเขาอีกห้าชั่วโมงต่อไปเขาถึงจะเปิดตาม
อืม
นะครับถ้าห้าชั่วโมงอย่างนี้เนี่ยแปดโมงเราเปิดแปดโมงเนี่ยนะครับห้าชั่วโมงของของเขาก็คือว่าเขาจะเปิดด่านต่ออีกครั้งต่อไปก็คือบ่ายโมงหรือบ่ายสองโมงนะครับเขาถึงจะเปิดด่าน
อืม
แต่ของเราเนี่ยอีกสองชั่วโมงเราปิดด่านแล้ว เขาถึงจะบอกว่าให้เราเลื่อนการเปิดด่านไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
อ๋อ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
คือนี่คือการขี่คอที่เขาขี่คอเราอยู่เลื่อมอยู่สองชั่วโมง
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้าเรายอม เราก็เป็นพูดง่ายๆให้คนตัวเล็กข่มข่มคนตัวใหญ่อยู่
อืม
นะครับเเขาต้องพึ่งเราแต่มาสั่งเราให้ทำโน้นอย่างนี้ตามที่ใจเขาอยากเป็น
อืม
นะครับถามว่าทำทำไมเพื่อแสดงให้คนในประเทศเขาเห็นว่าเขามีอำนาจเหนือฝั่งไทยเท่านั้นเอง
อืม